คุณผู้ชมคะช่วงนี้ขอเอาใจนักลงทุนกันหน่อยนะคะ ยิ่งเป็นช่วงดอกเบี้ยขาลงแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นทางเลือกในการลงทุนอย่างการลงทุนหุ้นกู้ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งวันนี้กรุงเทพธุรกิจ Biz Insight ของเรามีมาฝากหนึ่งบริษัทนะคะ ที่เตรียมออกหุ้นกู้วงเงินกว่า ห้าพัน ล้านบาทค่ะ นั่นก็คือบริษัท ที พี ไอ Poline Power จำกัดมหาชนนะคะ และคนที่จะมาให้รายละเอียดกับเราวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปร่วมพูดคุยค่ะ กับคุณดุษณีเกลียวปฏินนท์ท่านเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ในฐานะตัวแทนหลักทรัพย์ทั้ง สิบสาม แห่ง ที่เป็นผู้ขายหุ้นกู้ของ ที พี ไอ Poline Power จำกัดมหาชนครั้งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณดุษณีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นขอถามก่อนเลยค่ะ อยากให้เล่าถึงรายละเอียดหน่อยการประกอบธุรกิจของ ที พี ไอ Poline Power ค่ะ
คือต้องบอกนะคะว่าชื่อเขาบอกอยู่แล้วเนาะชื่อย่อของเขาคือ ที พี ไอ พี พี ย่อมาจาก
ค่ะ
ทีพี ไอ Poline แล้วก็ Power บอกแค่ที
อืม
พี ไอ Poline ละเราก็ทราบอยู่แล้วว่าเป็นบริษัทในเครือของ ที พี ไอ นะคะ เป็นกลุ่มเดียวกันนะคะคำว่า
ค่ะ
Power ของเขานี่คือเขาทำเอ่อเขาทำในแง่ของตัวโรงไฟฟ้าค่ะชื่อชัดเจนนะชื่อชัดเจนนะโรงเขาส่วนหนึ่งเขาทำโรงไฟฟ้าอีกส่วนหนึ่งอ่ะเขาทำทางด้านปั๊มนะคะปั๊มแก๊สปั๊มเอ่อปั๊มปั๊มน้ำมันนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าเมื่อกี้ถามคำถามว่าเอ่อถ้าหากว่ามองว่าเป็นเอ่อตัวของเอ่อเอ่อโควิดมีผลอะไรไหม
ค่ะ ค่ะ
โรงไฟฟ้าอันนี้เราเราอยู่บ้านเราเอ่อ work from home กันใช่ไหมคะใช้ไฟไหมคะใช้เนาะเรายังใช้กันอยู่ยังใช้กันอยู่นะคะ
อืม ใช่ค่ะ ยิ่งบวกเลยค่ะค่ะ
ไม่ต้องห่วงเลยเปิดโอ้
อา
เยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งในตัวธุรกิจที่มีผลกระทบไหมแน่นอนที่สุดวันนี้ไม่มีไม่มีใครไม่มีผลกระทบจากโควิดนะคะแต่ว่ามีผลกระทบในช่วงที่เรียกว่าน้อยมากๆนะคะเพราะคนยังใช้ไฟอยู่นะคะเดี๋ยวอีกสักเดือนหน้านะคะทำการเต็มที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวคงกลับมาเหมือนเดิมทีนี้ของเขาเนี่ยเนื่องจากว่าใช้ไฟไม่ใช้ไฟไม่เป็นไรเพราะว่าคนที่ซื้อเขาลูกค้าเขาไม่ใช่พวกเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
คนที่ซื้อเขาซื้อของเขาเนี่ยค่ะคือคือตัวรัฐบาลนะคะคือตัวกฟผนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยถามว่าเขากระทบไหมไม่กระทบ
ค่ะ
คือในแง่ของการใช้ไฟคนที่ดูแลนี่คือกฟผเขาไม่กระทบค่ะ
อืม ค่ะ แล้วการออกหุ้นกู้รายละเอียดเป็นยังไงคะ ครั้งนี้เห็นว่าเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ
ใช่ค่ะคือต้องบอกว่าเราขายเราเราเราทางทางธนาคารซีบีไทยเนี่ยเราก็เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายของเขาเนี่ยมาหลายครั้งแล้วนะคะทั้งกลุ่มเลยคราวนี้เนี่ยนะคะก็อย่างที่เมื่อกี้บอกคือตัวแทนสิบสามที่นะคะก็คือธนาคารหนึ่งที่นะคะคือธนาคารซีบีไทยอีกสิบสองที่เนี่ยเป็นบริษัทหลักทรัพย์นะคะก็เดี๋ยวงั้นขอขอเกริ่นแล้วก็มีที่ไหนบ้างนะเผื่อสนใจกันนะคะก็จะมีหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เค
อืม
จี บี เอส ที ขออนุญาตไม่คำว่าใช้คำว่าหลักทรัพย์นะคะมันยาว
ค่ะค่ะ
ก็กรุงไทยเคมิคอลไอราเมย์แบงก์กิมเองโนมูระพัฒนาสินหยวนต้าคันที่กรุ๊ป
ค่ะ
อาร์ เอช บี เค จี ไอ ยู โอ บี เค เฮียน แล้วก็ฟินันเซียไซรัส สิบสองเจ้านะคะ
ค่ะ
รวมธนาคารอีกเจ้าหนึ่งนะคะ เป็น สิบสาม นะคะ
ค่ะค่ะ
คือคือหุ้นกู้ตัวนี้นะคะ เป็นหุ้นกู้ที่ต้องบอกว่าเรตติ้งเขาเนี่ยเอ่ออาจอาจจะสับสนนิดนึง ตัวถ้าหากว่าเอาตัวบริษัทเองเลยเนี่ยเป็น Power เนี่ยเขาเรตติ้งเขาคือ A นะคะ แต่เนื่องจากว่าเขาอยู่ในเครือของกลุ่ม
ค่ะ
ที พี ไอ Polene นะคะ ตัวบริษัทแม่เนี่ยนะคะเรตติ้งคือ สาม บี บวก เขาก็เลยต้องใช้เรตติ้งของตัวบริษัทแม่นะคะ
อา
เพราะฉะนั้นตัวนี้คือเรตติ้งเท่ากับ สาม บี plus สาม สาม บีบวกค่ะค่ะ
ค่ะ ทีนี้การเสนอขายหุ้นจำนวนวงเงินรวมถึงดอกเบี้ยที่น่าสนใจไหมคะ เป็นยังไงคะทีนี้
ค่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่าไอ้ดอกเบี้ยเงินฝากวันนี้ก็ถ้าหากว่ามองในแง่ของ
ค่ะ
fixed deposit เนี่ยนะคะ คือเงินฝากประจำเนี่ยก็ประมาณสูงสุดเนี่ยก็เห็นตอนนี้ก็เห็นประมาณ เจ็ดสิบ ตังค์ แปดสิบ ตังค์นะคะ ศูนย์จุดแปด
ค่ะ
ศูนย์จุดเก้า นะ สูงสุดนะโปรโมชั่นละนะคะ
อืม
ถ้าหากว่ามองมองหุ้นกู้หุ้นกู้กู้ตัวนี้เนี่ยนะคะ ระยะเวลาของของเขาคือ สี่ ปี สาม เดือน
อ้อ
ดอกเบี้ยอยู่ที่ สามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
ถือว่ากี่เท่าก็ไม่รู้
ค่ะค่ะ
นะถ้าเกิดเจ็ดสิบตังค์ก็เจ็ดห้าสามสิบห้าก็ห้าเท่า แต่แน่นอนที่สุดนะคะ
ค่ะ
นี่คือหุ้นกู้ไม่ใช่เงินฝากเนาะ แล้วก็เขาเองอ่ะเขาก็ตัวตัววงเงินงวดนี้นะคะ
ค่ะ
ออกมานี่คือ ห้าพัน ล้านค่ะ
ค่ะ แล้ว แล้วทีนี้มีการคาดการณ์จำนวนเงินที่จะได้รับจากการระดมทุนครั้งนี้ไหมคะ รวมถึงถ้าระดมทุนได้แล้วเอาไปทำอะไรต่อไปในอนาคตอะคะ
ต้องบอกว่าคิดว่าด้วยเรทขนาดนี้นะคะ ก็น่าจะขายกันหมด <laughs> แล้วเราก็มีบริษัทหลักทรัพย์ด้วยนะคะ
อา
ก็คิดว่า ห้าพัน ล้านนะคะ ก็คง ห้าพัน ล้านนะคะ
ค่ะ <chuckles>
นะคะ ตัวเต็ม ห้าพัน ล้านนะคะ แล้วก็เงินที่เขาเอาไปใช้เนี่ยนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไปคืนเงินกู้ตัวเก่า คือตัวในแง่ของหุ้นกู้ตัวเก่าที่ครบกำหนดนะคะ
ค่ะ
ก็อีกตัวนึงอีกส่วนเนี่ยเขาจะไปลงทุนในโรงไฟฟ้าแห่งใหม่ที่เขาประประมูลไปนะคะ ก็แล้วแต่เงินเงินตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ว่าว่าคือจริงๆต้องบอกว่าธุรกิจโรงไฟฟ้าเนี่ยเป็นธุรกิจที่ต่อยอดเรื่อยๆ เขาก็ไม่ใช่แค่เงินลงทุนของเก่านะคะ
อืม
ไม่ไม่ใช่แค่เอาไปคืนเงินกู้เก่า เขาไปลงทุนต่อด้วยค่ะ
ค่ะ คุณดุษณีตอนแรกเราคุยถึงความน่าสนใจของ ที พี ไอ Polene Power ทีนี้ถ้าเป็นความน่าสนใจของหุ้นกู้ชุดนี้อะค่ะ จุดเด่นมันอยู่ตรงไหนอยากให้ย้ำให้ฟังอีกสักรอบหน่อยค่ะ
คือหุ้นกู้ต้องบอกนะคะว่าเวลาเราลงทุนเราต้องใช้ว่าลงทุนนะคะดิฉันย้ำเสมอว่านี่คือการลงทุนไม่ใช่เงินฝากนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงกลตก็บอกแล้วนะคะผู้ลงทุนโปรดศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนหุ้นกู้เนี่ยคือเราต้องดูบริษัทการซื้อหุ้นกู้ไม่เหมือนการซื้อหุ้นการซื้อหุ้นน่ะคือคุณต้องดูผลกำไรแล้วก็ว่ามีโกรทเยอะๆหวือหวาเยอะๆเราก็โอเคมันจะได้เล่นแก๊ปได้นะมีเออมีข่าวมีเยอะๆเราก็จะสบายใจว่ามีข่าวให้เราเล่นทุกวัน
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อา
แต่ถ้าหากว่าเป็นในแง่ของหุ้นกู้เราต้องดูในแง่ของ cash flow กระแสเงินสดผลกำไรว่าเขาสามารถจะเอาเงินมาคืนเราได้ไหม นะคะ
อืม
part นี้เป็นเป็นตัวหลัก ซึ่งเราโชคดีมากที่เรามีตัวแทนของเราเนี่ยนะที่เอามาประประเมินความเสี่ยงประเมินดูว่าเขาเป็นไงบ้าง
ค่ะ
ของเอ่อเรียกว่าตัวตัวตัว rating company ตรงนี้ของเราเนี่ยเราใช้ Tris Rating นะคะเมื่อกี้อย่างที่ย้ำว่าของเขาเนี่ยคือหุ้นกู้ตัวนี้เป็นหุ้นกู้ที่เอ่อเอ่อเอ่อ
ค่ะ
rating สาม บี บวกนะคะแล้วแนวโน้มของเขาคือ stable นะคะ
ค่ะ
แนวโน้มคือ stable คือแนวแนวแนวโน้มคือไม่ได้มีการจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงช่วงนี้นะคะ
ค่ะ ทีนี้สุดท้ายค่ะ หุ้นกู้ของ ที พี ไอ Poline Power ขายให้ใคร ขายเมื่อไหร่ เปิดจองได้เมื่อไหร่ คนที่สนใจต้องทำยังไงคะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้ช่วงนี้เนื่องจากว่าดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำนะคะแล้วก็เอ่อแล้วก็แล้วก็ภาวะค่อนข้างผันผวนถ้าจะลงทุนลงทุนหุ้นกู้เนี่ยอยากให้จัดสรรเงินนะคะ
ค่ะ เออ ค่ะ
คือเราจัดพอร์ตของเราเนี่ยสมมติหนึ่งเรามี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบ่งลงทุนอันนี้เราเรียกว่า fixed income นะคะ fixed income ก็แปลตรงๆนะคะว่ารายได้ประจำนะคะรายได้ประจำเงินได้ประจำเงินได้มาต่อเนื่องสัดส่วนนี้แบ่งออกมาแล้วแต่ว่าคุณรับความเสี่ยงได้แค่ไหนนะคะบางคนก็อาจจะแบ่งแบ่งลงลงตรงนี้น้อยน้อยหน่อยบางคนแล้วก็ลงเยอะหน่อยบางคนอายุเยอะๆเนี่ยควรจะลง fixed income พอสมควรเพื่อจะได้รายได้มาทีนี้ตัวนี้หุ้นกู้ตัวนี้อย่างที่ได้เรียนคือว่าเขาคือ สาม บี บวกนะคะ สามบี
ค่ะ
บวกเนี่ยอยู่ในเรียกว่าการลงทุนได้คือเรามีเรตติ้งว่าเวลาที่จะดูว่าลงทุนหุ้นกู้ได้หรือไม่ได้เนี่ยนะคะหรือเราความเสี่ยงเยอะมากน้อยเนี่ยนะคะเขาก็จะมีตั้งแต่ สาม เอ สอง เอ แล้วก็หนึ่ง
ค่ะ
เอ แล้วก็ สามบี
อืม
แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีประจุก็คือบวกธรรมดาแล้วก็ลบ สมมติตัวอย่างเนี่ยนะคะว่า สาม เอ เอ่อ สาม เอ ไม่มีบวกไม่มีลบนะแล้วก็เป็น สอง เอ นะ สอง เอ ก็จะมี สอง เอ บวก สอง เอ ธรรมดาแล้วก็ สอง เอ ลบ
ค่ะ
ตามที่มาตรฐานที่ทำกันมาเนี่ยคือหลังจาก สาม เอ ก็จะเป็น สอง บี เอ้ยเอ่อ สาม สาม บี ก็จะเป็น สอง บี ถัดจากสองถัดจาก สาม เอ แล้วเนี่ยนะคะเราเรียกว่าความเสี่ยงค่อนข้างเยอะจะไม่แนะนำผู้ลงทุนรายย่อยให้ลงทุนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้น ปริมของเราเนี่ยคือ สาม บี ลบตัวนี้อยู่ที่
ค่ะ
สาม บี บวกมันก็อีกตั้งสอง step นะคือ สาม บี บวก สาม บี แล้วก็ สาม บี ลบ แต่จริงๆเขาเขาอยู่ที่ A นะคะแต่ของเขาอยู่ที่ A นะแต่ว่าของเขาในบริษัทในเครือนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้ลงทุนได้นะคะลงทุนได้แล้วก็กระจายความเสี่ยงได้นะคะ
อืม ค่ะ
ในแง่ของการลงทุนควรจะลงทุนเท่าไหร่อันนี้แล้วแต่เราว่าพอร์ตเราขนาดไหนแล้วก็ควรจะจัดพอร์ตอย่างที่ดิฉันบอกนะคะเราแบ่งเงินออกมาเป็นส่วนหนึ่งคือเงินเงินที่ใช้ปกตินะเงินใช้ปกติเขาเรียกว่า
อา
cash flow นะคะตัวที่สองคือในแง่ของการลงทุนการลงทุนก็แบ่งออกเป็นสองสามส่วนส่วนที่หนึ่งอาจจะไปลงทุนหุ้นเรียกพอร์ตซิ่งหรือเรียกว่าพอร์ตซิ่งนะคะพอร์ตซิ่งลงทุนหุ้นก็หัวใจแข็งแรงนิดนึงอันที่สองอาจจะไปลงทุนกองทุนหรือไปลงทุน structure product อะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะมีความเสี่ยงพอสมควรแต่ว่าก็ไม่ขนาดซิ่งมากนะคะตัวที่สามคือเรียกว่าได้ได้รายได้ค่อนข้างสม่ำเสมอคำว่ารายได้ค่อนข้างสม่ำเสมอเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้จัดสรรเงินเอง
ค่ะ
ขั้นต่ำในการลงทุนของตัวนี้นะคะ
อืม
คือขั้นต่ำคือตัวคูณทวีของหนึ่งแสนขั้นต่ำคือหนึ่งแสนเพราะฉะนั้นซื้อหนึ่งแสนสองแสนสามแสนได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วตัวนี้ยินดีด้วยค่ะ ตัวนี้ขายลูกค้ารายย่อยด้วย
อา
นะคะ ผู้ลงทุนทั่วไปด้วย คือการลงทุนหุ้นกู้เนี่ยจะแบ่งเป็นสองอัน
ค่ะ
อันที่หนึ่งคือลูกค้ารายย่อย ลูกค้าธรรมดาอย่างดิฉันก็รายย่อยเนาะ อันที่สองเรียกว่า high net worth high net worth เนี่ยเขาต้องมีการเอ่อมีการแสดงเอกสารว่าเราเอ่อมีรายได้เอ่อสี่ล้านมี
ค่ะ อา
asset ห้าสิบล้านอะไรนู่นนู่นนั่นนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะคะมีมีค่อนข้างเยอะ
อืม
อันนี้รายย่อยซื้อได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อได้ทั้งเมื่อกี้คือ สิบสาม แห่งนะคะ
ค่ะ
ธนาคารซีมีไทยและบวกอีกสองบลจนะคะวันที่ขายเนี่ยนะคะ คือวันที่ก็จำง่ายเนาะเราขายกันเดือนพฤศจิกายนคือเดือนสิบเอ็ดเราขายตั้งแต่เก้าถึงสิบเอ็ดค่ะ
ค่ะ
เก้าถึงสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด
อืม
เก้าถึงสิบเอ็ดพฤศจิกายนนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าเนื่องจากว่าดอกเบี้ยมันค่อนข้างสวยงามคือ สามจุดห้าห้า นะดอกเบี้ยสี่ปีเอ่อเอ่อเอ่อระยะเวลาสี่ปี กฎข้อหนึ่งของการลงทุนหุ้นกู้นะคะคือเวลาลงทุนหุ้นกู้นอกจากดู rating company ของเขาแล้วดูว่านู่นนั่นนี่แหละแล้วเนี่ยดูกระเป๋าตังค์เราแล้ว ดูความระยะเวลาการลงทุนของเราด้วย ตัวนี้คือสี่ปีสามเดือน หุ้นกู้ไม่เหมือนเงินฝากหุ้นกู้คือควรจะถือจนครบกำหนด
ค่ะ
เงินฝากวันนี้ฝาก
ค่ะ
fix เสร็จแล้วไม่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 พอใจไม่อยากจะใช้เงินเนี่ยถอนมาได้อย่างมากไม่ได้ดอกเบี้ยหุ้นกู้สามารถเอ่อไม่สามารถจะขายไม่สามารถจะถอนคืนได้จากบริษัท
ค่ะ
แต่เราสามารถเอามาขายคืนในตลาดได้ อย่างธนาคารเองก็รับเนาะขายที่ตลาดรองได้ค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
แต่ว่าอยากให้สี่ปีสามเดือนค่ะ
ได้ค่ะ เก้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ วันนี้ขอบพระคุณข้อมูลจากคุณดุษณีมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะ ส่วนตอนนี้หมดเวลาของกรุงเทพธุรกิจ Biz Insight แล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ